บรรยากาศอุโมงค์ไฟค่ะ อุโมงค์ไฟที่กว๊านพะเยาค่ะ มาเดินชมไฟกันค่ะ ไฟสวยมากๆเลยค่ะกลางคืนนะคะ เขาจะประดับประดานะคะ ตามต้นไม้นะคะ และอันนี้เขาก็ทำขึ้นมาเป็นอุโมงค์นะคะ เป็นไฮไลท์เลยค่ะ ยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆ นู่นนะคะ นิดคิดว่านะ กะเอาด้วยสายตานะคะ ประมาณ แปดสิบ เมตร หรือว่า ร้อย เมตรนู่นล่ะค่ะ เหมือนเราอยู่ อ่า อะไรนะเขาเรียกอะ เป็นดวงดาวนะคะ อยู่ท่ามกลางดวงดาวค่ะ สวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ นี่มีไฟนะคะ ไฟพะเยาแล้วก็ Happy New Year ค่ะ สวยค่ะ น่ารัก มีผีเสื้อด้วย น่ารักมากๆเลย กลางวันเขาก็จะมีดอกไม้นะคะ ใครชอบดอกไม้ก็มาเดินดูกลางวันนะคะ กลางวันนี่จะมีเป็นถนนสายดอกไม้ค่ะ แล้วก็กลางคืนก็จะมี งาน งานไฟอย่างนี้นะ งาน แสงสี สวยมากค่ะ ยาวมากเลยนะคะ อ่า เดินนี่เมื่อยเลยล่ะค่ะ ถ้าเราเดินดูไฟนะคะ แล้วก็เดินดูดอกไม้ไปด้วยนะคะ ใครชอบดอกไม้ ก็มาเดินกลางวันนะคะ ใครชอบแสงสีแบบนี้นะคะ ก็มาเดินกลางคืนค่ะ หรือจะมาทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีดอกไม้นะ สวยงามมากๆค่ะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ บานสะพรั่งสวยงามจริงๆค่ะ ดอกไม้ ด้านบนก็จะเป็นแสงสีนะคะ งานไฟค่ะ เราเรียกว่างาน น่าจะเรียกว่างาน แสงสีอะนะคะ แสงสีที่ชายกวานค่ะ สวยค่ะ สวยจริงๆ งามมาก เดินชมนี่ไม่เบื่อเลยค่ะ ใครอ่าขับรถดูก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเพราะว่าเป็นถนนอ่าเรียบชายกวานนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ยามเย็นๆที่ชายกวาน ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของนิษฐาพาเที่ยว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อุ้ยเจอนี่อีกแล้วค่ะ ดอกอ่าอะไรนะ กำลังจะสวัสดีเพื่อนๆอ่าอะไรดอกคริสต์มาสสีชมพูค่ะ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ กลางวันก็สวยค่ะ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นดงเลยนะคะ ดอกคริสต์มาส สีชมพู นี่ก็จะเป็นดอกอ่า นี่ค่ะ ดาวกระจาย ดาวกระจายสวยมากๆเลยค่ะ ดาวกระจายกลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ ไฟนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ชมดอกไม้ต่อค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย <laughs> สวยค่ะ เจอสวยๆ ไม่อยากอยากหยุดชมค่ะ อันนี้เป็นดอกคล้ายๆดอกกุหลาบค่ะ คล้ายๆดอกกุหลาบจริงๆนะ ไปจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ โชคดีมีชัยทุกๆคนนะคะ